บ้านนายขาดแคลนหิน โอ้เราต้องปล่อยนี่แล้วเอ้ย เอ็น พี ซี บ้านนายขาดแคลนหินมากใช่ไหมเราตัดให้จึ๊บ อ่าไป ฉันตัดให้นายแล้วนะ เอ็น พี ซี อืม อืม เตะมันเลย ฉันตัดให้นายแล้วนะ จำไว้นะ ฉันตัดให้นายแล้วนะ นี่หินได้เยอะแล้วมา ไปกันเลย รอ เอ็น พี ซี ทำไม นายไม่ให้ของฉันอย่างนี้ฉันต้องเผาบ้านนายแล้ว การทำแบบนี้ อี ฮึ ฮึฮึ ทำแบบนี้เสร็จแล้วนะ ฉันก็จะทำอย่างนี้ อย่างนี้เสร็จแล้วนี่ นี่ นี่ บ้านนายถูกเผาแล้วมีสิ ว้าฮ่าฮ่า อ่ะวันนี้จะมาสอนวิธีเผาบ้านคนกันนะครับ วิธีเผาบ้านคนนะครับ อย่างนี้ ตรงนี้อย่างนี้ เสร็จแล้วก็ทำให้มันน้ำมันบั๊กซะก่อน อย่างนี้ อย่างนี้สมมติบ้านบ้านเพื่อนคุณอยู่นี่ใช่ไหมครับ บ้านเพื่อนคุณอยู่นี่ บ้านเพื่อนคุณนะครับ ที่บ้านเพื่อนคุณ แล้วพอเพื่อนคุณไม่อยู่คุณก็ขุดไปแบบนี้ แล้วพอมันไม่ถึง ใส่ ไปแบบนี้ แล้วขุดบล็อกแบบนี้ ขุดเสริมไป อย่างนี้น่า หรือจะทำอย่างนี้ก็ได้ ไหลไป ไหลไป ไหลไม่ถึงใช่ไหมล่ะ ถ้ามันไหลไม่ถึงก็อุดอุดอุดอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็ทำอย่างนี้ แล้วทำอย่างนี้ต่อ พอคุณไม่อยากเผาบ้านเพื่อนคุณแล้ว คุณทำอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้นี่นี่แบบ เผาบ้านคนอื่นอัตโนมัติ นี่เผาบ้านอัตโนมัติ นี่เผาบ้านอัตโนมัตินั่นนี่ พอเสร็จแล้วมันก็จะไหลไป ไหล ไหลไป ไหลพอคุณทำแบบนี้ แล้วพอมันไปไม่ถึง ทำอย่างนี้ นี่อย่างนี้ต่อไป ถุย ทำอย่างนี้ดิ อย่างนี้ อย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้อย่างนี้ ใส่ชนวนแล้วจะทำอย่างนี้ นี่เผาบ้านอื่น วิธีที่สองคือทำอย่างนี้ อย่างนี้ ทำอย่างนี้ไป อย่างนี้ไปเลยอย่างไปไปเลยไปเลย แล้วบ้านเพื่อนคุณอย่างนี้ขี้เกียจทำยาวแล้ว อย่างนี้ ขุดไปหนึ่งบล็อก นี่แล้วเราว่าจะไหลไหล ไหลไปไหลไปเมื่อกี้ระยะยาวต้องทำเมื่อกี้นี้ ระยะสั้นต้องทำอย่างนี้วิธีเผาบ้านคนอื่น วิธีรดน้ำบ้านคนอื่นนะครับ ขุดไปอย่างนี้ แล้วขุดอย่างนี้ นี่รดน้ำบ้านคนอื่น ชึบ ชึบมา ต่อไปจะทำวิธี วิธี จะมาสอนทำกับดักต่อไป กับดักง่ายๆ ง่ายกว่าคุณคิดไม่ถึง กับดักโคตรเนียน เข้าใจปะกับดักโคตรเนียน อย่างนี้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  นี่เอง นี่กับดัก นี่ นี่นี่นี่ นี่อย่างนี้อย่างนี้ นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้ไงอ่ะ ล้อเล่น นี่ กับดักสลับสับเปลี่ยนนะครับนี่กับดักสลับสับเปลี่ยน ดูนะกับดักสลับสับเปลี่ยนแต่เหมือนเมื่อกี้นิดนึง แต่เมื่อกี้ขนาดเล็กนี่ขนาดใหญ่กับดักสลับสับเปลี่ยน สลับสับเปลี่ยนยังไงนั่นเหรอไปดูกัน สลับสับเปลี่ยน สลับสับเปลี่ยนสลับสับเปลี่ยน วงจรสลับสับเปลี่ยน ล้อเล่น เลยสลับสับเปลี่ยน นี่สลับสับเปลี่ยน สลับสับเปลี่ยน เดินไปอู้ มาได้ไงเนี่ย โอ้โห ขอจบคลิปเพียงนี้